สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังรุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปีพิมพ์ใหญ่นะคะ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ สำหรับองค์นี้นี่จะมีใบ การันตีพระเครื่องนะคะ จากเว็บจีพระด้วยนะคะ สำหรับใบจริงๆตรงนี้ก็จะมีชื่อเจ้าของเก่าด้วยนะคะ แล้วอิ่มก็แค่เอาเทปดำปิดนะคะ สำหรับท่านที่ซื้อไปก็แกะออกได้นะคะ แล้วก็ไม่เป็นรอยนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเทปดำที่เราพันสายไฟธรรมดาเฉยนะคะ สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ อิ่มให้ดูสภาพ รวมก่อนนะคะ ด้านหลังมีปั๊มตายางนะคะ ให้ดูเนื้อนะคะ สำหรับองค์นี้ก็คือสวยสมบูรณ์นะคะ สำหรับท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรศัพท์อิ่มค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ